หน่วยอากาศ เรื่องการสัมผัสอากาศ
เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูนิวนะคะ แล้วก็คุณครู
คุณครูมิ้นค่ะ
คุณครูมิ้นค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนเรื่องอะไรคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนิวจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอากาศในเรื่องของการสัมผัสอากาศนะคะ แต่เอจะมีอะไรบ้างนะสามารถเอาไปสัมผัสอากาศได้ เดี๋ยวเด็กๆไปพบกับกิจกรรมของครูนิวครูมิ้นได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ เด็กนะคะมาดูกิจกรรมที่คุณครูนิวจะพาไปทำกันวันนี้นะคะ กิจกรรม รู้จักอากาศด้วยประสาทสัมผัส มีอะไรบ้างเด็กๆดูนะคะ อะไรเอ่ยตา หู ปาก จมูกและมือนะคะ แต่คุณครูนิวยังไม่เฉลยนะคะ ว่าจะทำกิจกรรมนี้ด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเฉลยตอนหลังจากทำกิจกรรมเสร็จ เด็กๆไปพบกับกิจกรรมของครูนิวได้เลยค่ะ
กิจกรรม เก็บอากาศ อุปกรณ์ ถุงพลาสติกแบบหูหิ้วค่ะ
เด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์กันแล้วใช่ไหมคะ อะไรคะ ถุงพลาสติกหนึ่งใบนั่นเอง เด็กๆไปหยิบมาได้เลยค่ะ แล้วทำไปพร้อมกับคุณครูนิวเลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ คือกิจกรรมเก็บอากาศ เอ๊ะเดี๋ยวมาดูนะจะเก็บอากาศยังไง เด็กๆคิดว่าเด็กๆเก็บได้อย่างไรคะ ค่ะ คุณครูนิวมีวิธีนะคะ ให้เด็กๆเก็บอากาศนะคะ ดูซิจะเหมือนกับที่เด็กๆคิดไหม คุณครูนิวจะสะบัดถุงนะคะ แล้วเก็บอากาศให้ได้มากที่สุดนะคะ เด็กๆทำเลยนะคะ แล้วก็มัดไปเลยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ เด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นอากาศใช่ไหมคะ กิจกรรมเก็บอากาศนี้นะคะ ก็ใช้ประสาทสัมผัสอะไรคะ ค่ะ ประสาทสัมผัสทางตานะคะ ใช้การมองเห็นค่ะ แล้วเดี๋ยวไปพบกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ
กิจกรรม สัมผัสอากาศ อุปกรณ์ ร่มค่ะ
กิจกรรมสัมผัสอากาศนะคะ อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมคืออะไรคะแตนแตนแตนคือร่มนั่นเอง เด็กๆได้ร่มมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็กางร่มนี้นะคะ เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วดูนะคะ เด็กๆสัมผัสอากาศจากร่มแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะ มันจะมีลมและอากาศดันร่มของเราอยู่ใช่ไหมคะ
กิจกรรม กลิ่นหอมลอยอยู่ในอากาศ อุปกรณ์ ส้มและกล่องฝาทึบค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่ากลิ่นหอมลอยอยู่ในอากาศ เอ๊ะกลิ่นหอมลอยอยู่ในอากาศยังไงนะคะ เด็กๆค่อยๆเปิดฝานะคะ แล้วคุณครูนิวจะดมกลิ่นนะคะ อือหือหอมมากเลย การดมกลิ่นนะคะจากอากาศนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยสังเกตเห็นไหมคะว่า เวลาคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว จะมีกลิ่นอะไรลอยมาคะกลิ่นอาหารของคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง แสดงว่าเราสามารถใช้การสัมผัสโดยการดม อากาศได้นะคะ เดี๋ยวพบกิจกรรมต่อไปได้เลยค่ะ
กิจกรรม พืบเจาะลูกโป่งยังไงไม่ให้แตก อุปกรณ์ ลูกโป่ง เทปใส และเข็มหมุดค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่า พึบเจาะลูกโป่งยังไงไม่ให้แตกนะคะ เอ๊ะเด็กๆคิดว่าเจาะลูกโป่งยังไงไม่ให้แตกได้บ้างคะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆนะคะ เป่าลูกโป่งแล้วเป็นหนึ่งลูกเดี๋ยวให้คุณครูมิ้นทำให้เด็กๆดูเลยค่ะ คุณครูมิ้นก็จะเอาอะไรคะ เอา
สกอตเทปค่ะ
สกอตเทปค่ะ แปะลงไปที่ก้นของ
ลูกโป่งค่ะ
ค่ะก้นของลูกโป่งแล้วทำยังไงต่อคะ
ต่อมานะคะก็
เด็กๆเด็กๆเด็กๆดูนะคะ คิดว่าคุณครูมิ้นจะเจาะลูกโป่งให้แตกไหมคะ ลองดูนะคะครูมิ้นจะเจาะยังไง
อ่าแล้วก็เจาะลงไปตรงกลางเลยค่ะ
คุณนิ้วเสียวจังเลยคุณครูมิ้น แตกไหมคะ แตกไหมคะ โอ้โห มันไม่แตกแต่ลองฟังสิมันมีเสียงอะไร โอ้โห คุณครูนิวฟังแล้วมันไม่แตก แต่มันมีเสียง ฟีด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 นะคะ เด็กๆลองฟังดูนะคะ แสดงว่ากิจกรรมนี้นะคะ สัมผัสอากาศด้วยการฟังนะคะ จะมีเสียงวีดวีดวีดเด็กๆลองทำกับผู้ปกครองได้เลยนะคะ
กิจกรรม เก็บอากาศในฟองสบู่ อุปกรณ์ น้ำยาล้างจานหรือสบู่เหลว จานหรือชาม หลอดน้ำ และสำลีก้อนค่ะ
กิจกรรมนี้มีชื่อว่า เก็บฟองสบู่ในอากาศ เด็กๆก็ทำตามคุณครูนิวได้เลยค่ะนำน้ำยาล้างจานหรือสบู่เหลวนะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ แล้วเทใส่ กระป๋องนะคะที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ แต่ของคุณครูนิวนะคะจะเป็นกล่องข้าวพลาสติกนะคะ เพื่อทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ แล้วมีวิธีการอย่างไรคะคุณครูมิ้น
ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะค่อยๆเป่าค่ะ
ค่ะคุณครูมิ้นเป่าเยอะๆเลยค่ะ ระหว่างที่เป่านะคะ เด็กๆนะคะ สังเกตไปด้วยนะคะว่าฟองสบู่มันขึ้นมาได้อย่างไร เห็นไหมคุณครูนิวเห็นแล้วค่ะ ฟองอากาศนะคะ ฟองอากาศจะขึ้นมาอยู่กับสบู่เลยเห็นไหมคะ เขาเรียกกิจกรรมนี้ว่าเก็บอากาศในฟองสบู่นะคะ เด็กๆลองไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้เลยนะคะ จากที่เด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการสัมผัสอากาศไปแล้วทั้งหมดกี่กิจกรรมคะห้ากิจกรรมนั่นเองเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนิวจะพาเด็กๆนะคะมาสรุปกันเลยว่ากิจกรรมที่ทำนะคะสัมผัสอากาศได้อย่างไรบ้างค่ะกิจกรรมที่ทำนะคะรู้จักอากาศด้วยประสาทสัมผัสใช่ไหมคะกิจกรรมแรกคือกิจกรรมอะไรคะ ค่ะการเห็นอากาศนั่นเองก็คือกิจกรรมเก็บอากาศการเก็บอากาศนั้นใช้อะไรคะใช้ตาในการมองดูนะคะก็คือการเห็นอากาศนั่นเองต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเป็นภาพหูนะคะเด็กๆทำกิจกรรมนี้อย่างไรคะ ใช่ค่ะคือกิจกรรมพึบลูกโป่งทำยังไงไม่ให้ลูกโป่งแตกนะคะก็คือเราจะใช้การฟังเสียงอากาศที่คุณครูนิวได้บอกไปนั่นเอง อันต่อไปเลยค่ะคุณครูมิ้น ค่ะอันนี้นะคะเป็นรูปปากนะคะเด็กๆใช้ปากในการสัมผัสอากาศได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะค่ะปากเราไม่สามารถสัมผัสอากาศลิ้มรสอากาศได้นะคะต่อไปเลยค่ะคุณครูมิ้น ค่ะเป็นมือนะคะการสัมผัสอากาศที่คุณครูนิวได้ทำกิจกรรมไปคือกิจกรรมอะไรคะที่คุณครูนิวใช้ร่มใช่ไหมคะในการกางร่มแล้วก็ให้เด็กๆเดินช้าเดินเร็วและวิ่งเด็กๆก็จะสัมผัสอากาศได้และสุดท้ายเลย คือ การดมกลิ่นนั่นเองก็คือการใช้ การใช้จมูกใช่ไหมคะในการสัมผัสอากาศใช่ไหมคะ เมื่อกี้คุณครูนิวได้ทดลองเรื่องอะไรไปนะคะกลิ่นหอมลอยอยู่ในอากาศใช่ไหมคะ ก็เราก็ใช้จมูกในการดมกลิ่นได้นะคะเพราะฉะนั้นการสัมผัสอากาศมีอยู่ สี่วิธีนะคะก็คือการเห็นอากาศการฟังเสียงอากาศการสัมผัสอากาศและการดมกลิ่นจากอากาศ และกิจกรรมที่เด็กๆนะคะได้ทดลองไปก็นำเอาไปทำนะคะแล้วถ่ายคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะและวันนี้นะคะคุณครูนิวกับครูมิ้นก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมใบงานเกมการศึกษา เกมอนุกรมภาพอากาศมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ ทำไปพร้อมๆกับครูนิวได้เลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพแรกเป็นภาพพระอาทิตย์ ภาพถัดมาเป็นภาพก้อนเมฆและมีเม็ดฝน เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าภาพสุดท้ายจะเป็นภาพอะไรคะเด็กๆมองไปที่กรอบสีแดงนะคะ มีภาพให้เลือกอยู่สองภาพ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรที่ควรจะนำมาใส่ต่อจากก้อนเมฆ เม็ดฝนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพพระอาทิตย์นั่นเอง เมื่อเด็กๆทำใบงานข้อที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆทำข้อที่สองและข้อที่สามด้วยตนเองได้เลยนะคะ มาตรวจสอบความถูกต้องข้อที่สองและข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อนี้เด็กๆตอบถูกต้องกันไหมคะ คำตอบคือ ก้อนเมฆและมีสายฟ้านะคะ และข้อสุดท้ายนี้เด็กๆตอบถูกต้องกันไหมคะ คำตอบคือก้อนเมฆและเม็ดฝนค่ะ ปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยค่ะ